สวัสดีครับวันนี้เรามาส่งงานแล้วนะครับ เมื่อกี้เรา preview ไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ Ranger นะครับคันนี้เราก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับสำหรับท่อ HKS นะครับบน Ranger ปี 2020 นะครับโอเค มาดูงานติดตั้งเลยนะครับ ตัวนี้เป็นปลายท่อคู่นะครับ เมื่อกี้เราก็ preview ไปแล้วเนาะเดี๋ยวมาดูงานติดตั้งนะมันก็จะออกเป็นท่อข้างแบบนี้นะครับ นี่ปลาย Carbon นะครับผมด้านล่างนะครับ นี่นะครับผมเป็น ทั้งเส้นเลยนะครับผม ครึ่งคันนะครับ นั่นนะครับมีพักอยู่นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงนะครับ สตาร์ทเลยครับ นะครับผมเบิ้ลนะครับ เริ่มครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ตัวนี้เสียงยังไม่ดังนะครับผมเสียงค่อนข้างที่จะไพเราะนะแล้วก็ วิ่งดีขึ้นนะครับผมตัวนี้ไม่ได้ดังแบบโอ้หวาแบบพุ่มพั่มพุ่มพั่มนะครับตัวนี้เสียงมันจะออกนุ่มๆนะครับผมก็ ใส่แล้วก็วิ่งดีขึ้นแน่นอนนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจงานท่อนะครับ ก็มีหลายรุ่นนะครับ ก็มีหลายแบรนด์ด้วยนะครับ ก็เข้ามาปรึกษาเราได้แต่งรถเชียงรายนะครับ ก็ปัจจุบันนะครับของเราก็ตั้งอยู่หลังธกสนางแลนะครับเข้านางแลซอย4นะครับเลี้ยวซ้ายมานะครับเลี้ยวนิดเดียวนะครับแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงมาเลยนะครับ ร้านจะอยู่ขวามือตรงกับอาคารของธกสเลยนะครับ ปัจจุบันเราก็ทำงานเครื่องเสียงนะครับ ผมแล้วก็งานซ่อมสีงาน facelift นะครับ งานชุดสเกิร์ตรอบคันจอ Android นะครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามแต่งรถเชียงรายด้วยนะครับ สวัสดีครับ